สนามบิน AOT Hello Thailand เมื่อต้องมาลงเครื่องบินที่อาคารใหม่ SAT-1 ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ต้องเดินไปทางไหนบ้างนะ นี่เลยผู้โดยสารขาเข้านะคะ ให้สังเกตที่ป้ายผู้โดยสารขาเข้าเดินมาตามป้ายได้เลยค่ะ แต่ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแจ้งค่ะ แล้วเราก็ลงไปข้างล่างต่อโดยผ่านชั้น G และเดินต่อลงบันไดเลื่อนไปยังชั้น บี สอง ค่ะ เพื่อที่จะขึ้นรถไฟฟ้าไปยังอาคารหลักนะคะ ไปรอรถไฟฟ้ากันเลย ซึ่งก็จะมีป้ายแสดงบอกเวลานะคะ ว่ารถไฟฟ้าจะมาถึงอีกกี่นาทีค่ะ นี่แล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้ากันไปเลย เมื่อขึ้นรถมาแล้วนะคะ ก็จะมีเสียงประกาศให้จับราวตลอดการเดินทางเลยค่ะ
และโปรดจับราวขณะเดินทาง
โอ้รถวิ่งเร็วจริงๆด้วยค่ะ เมื่อลงรถไฟฟ้ามาแล้วนะคะ ให้เดินเลี้ยวซ้ายไปตามป้าย exit เลยค่ะ เดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะพบกับบันไดเลื่อนขึ้นไปยังชั้นสองได้เลยค่ะ เมื่อขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะพบกับอาคารหลักเดิม เพื่อเข้าสู่กระบวนการตมและรับสัมภาระต่อไปค่ะ